บ่ย่างก็บ่ได้มันกำ
เนาะไอ้น่ะ
หลายหลายปี
อืม ว่า
หลายปีแล้ว
เจ้าสิซื้อหยังแหละบ่
มันไปสู่กลางเฮาจนหงายหลังนี่
เจ้าสิซื้อหยัง บ่พ่อเฒ่า
ฮะ
เจ้าสิจกซื้อหยัง
โอ้ยซื้อยาพวกเดเขามาแล่นมาปืดนั่นจับแล่นเลย
มันเฮ็ด เออ อ้าว มันเพิ่นคือเห็นเจ้าจกซื้อยาน่ะบ่
ถีบน้ำ ไผว่าแล่นมาดึงเอาเงินไป
อืม
เงินถึงว่าเศร้าพัน
อืม
ซื้อยาซองหนึ่งแล่นน้ำเลยเฮาก็ได้ประชันเพิ่นมันละสูบกลางเฮาหงายตุบเลย
อืม อ้าว ว่า
พี่ห่ามึงว่ะ
เออ
เฮาเมาทำบ่
อืม
อืม
มันได้ยังอยู่ในหันตอนจกกระเป๋าเงินมันได้ยังเห็นมันมันอยู่ในหัน
ฮะ บ่เห็นมัน
บ่
คอยบ่เห็นมัน
โอ้
เออ มันย่างมาทางหลังไปมาปั๊บเอามันก็แล่นโลดบาด
โอ้
ว่ากูจันน้ำลังโลด
โน่น
เออจันน้ำลังประทันอยู่บน
มองได้
บนพ่อน้ำมงผู้แล้วบาดมันละสุกข่อยบาดนี่
โอ้ โอ้
เออหงายหลังตูมลงข่อยก็ได้
อืม ว่าเออ
เออ
เลยบ่ได้เอาเงิน
บ่ได้เลยมันว่าเบิดแล้วมันว่า
<laughs> อืม
เอามาเอามามันก็บ่หายโอ้ยอีแม่มึงเลยว่ะ
อืม อืม อืม
กูปาสะดอกทำลูกกูนี่ว่ะ
อืม
มึงอะไรวะอืมปา
สุขสบายดีพี่น้องคิดถึงคิดถึงเนาะบุญสุคนวันนี้ก็พบกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ลงมาจัดอาหารอาหารเพลพี่น้องเอ้ยให้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมื้อนี้เขามีงานพี่น้องเอ้ยงานดีอืมหลานชาวเพิ่นเสียชีวิตเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีก็เลยมนต์เดี๋ยวมาแต่งพระเข้าอยู่วัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังแต่งผ้าขาวพี่น้องเอ้ยอืมก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่อาหารบ้านเฮาแกงหวายใส่หมูพี่น้องเอ้ยมีน้ำหวานมีทอดหมูแกงหวายใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนเช้านี้เฮาได้มนต์ครูบาอาจารย์เพิ่นไปให้บุญเนาะแต่ยามมื้อเช้าแต่ว่าตอนเพลนี่ขึ้นมาเพลอยู่วัดพี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อแลงก็ได้มามนต์เพิ่นขึ้นไปให้บุญอีกมื้ออื่นเป็นมื้อปงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวันพุธมื้ออื่นเป็นวันพฤหัสพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อเอาผีลงป่าพี่น้องมื้ออื่นก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อนกับเพื่อนใหม่เนาะบุญสุคนท่านใดเข้ามาชมก็ขอให้ร่ำรวยบุญสุคนพี่น้องเอ้ยสำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมไปยามมากำลังใจกันบุญสุคนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้องเอ้ยลงคลิปก็ยากยากสัญญาณก็บ่ค่อยดีค่อยมี
โอเคจะ
โอ้ย
นี่
นี่นั่นนั่นนั่น
อะไรเอาอย่าง ใส่แจ่ว
ใส่ผ้าละจานกะ
ครบแล้วบ่แจ่วเอาข้างยังบ่
ยังผ้าเด้
นี่พลาดนี่เด้
โอ้ยจะ
เอามาใส่
หวานเอามาอีกตัวนี้บ่มีหวาน
ใส่ผ้าอะไรผ้านี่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 มันหนาขึ้นนี่เออ
อ่ะฮะ
ตัวที่
ใส่ยึดยึดใส่ลูกลูกใส่แต่ละถ้วย
ต้องเห็นเขาต้องไปตัวเห็น เก็บใส่เลย